เขามูฟจากปลายเตียงอะมาอยู่ตรงข้างหน้าหนูอะพี่ที่อยู่ข้างๆเตียงอะ
สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ในเล่าเรื่องผีครับผม โอ้โหเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นี่ต้องขอบอกเลยว่าสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้สุ่มผู้โชคดีจากทางบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมขอเรียนกับคุณผู้ชมตรงๆเลยนะครับว่าเราเนี่ยได้มีการทดสอบให้น้องเขาเนี่ยได้เล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่งเกริ่นๆให้ฟังมาอยู่คุณผู้ชมครับผมกล้าพูดเลยนะตั้งแต่ผมอัดคลิปเล่าเรื่องผีมาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้นะครับคนนี้คือคนที่เล่าเรื่องผีได้นานที่สุดขนาดเป็นแค่เรื่องเล่าย่อๆและเป็นการเรื่อง test คือเป็นคนที่เล่าน้ำเยอะมากเนื้อเรื่องเนี่ยกับการเล่าค่อนข้างน่าสนใจผมก็เลยบอกว่างั้นโอเคเดี๋ยวเรามานัดอัดคลิปกันแต่ตอนอัดคลิปจริงเนี่ยขอแบบเนื้อมากกว่าน้ำหน่อยละกันนะลูก <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องเขาจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าเรื่องราวของน้องเขาในวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเกริ่นมาค่อนข้างแบบไหวไหมเนี่ยต้องไหวผมมั่นใจว่าน้องเขาต้องไหวแน่นอนครับเอาว่าเพื่อเป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อให้บ้านคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อฟิลนะคะ
โอเคน้องฟิลรู้ไหมเนี่ยพี่นินทาเราก่อนเปิดรายการไปด้วยนะ
นี่ท้าว่าอะไร
คือเองเป็นคนที่แบบว่าเล่าเรื่อง test อะนานมากคือคนอื่นเขา test กันเรื่องหนึ่ง10 นาที5 นาทีเองล่อพี่ไปเกือบชั่วโมงจนกูจะหลับอยู่แล้วอะ
ว่าเหมือน The Shock ไงพี่30 นาที
โอ้โหตายแล้ว30 นาทีก็เล่าให้มันรู้เรื่องละกันวันนี้เตรียมมากี่เรื่องครับเรื่องเดียวได้ไหมเรื่องที่ test ไปน่ะ <laughs> เรื่องนี้คือชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
เอาเรื่องเดียวแล้วกันนะคะ ตอน4 ปีที่แล้วอะค่ะฟิลสอบติดมหาลัยนึงก็เลยไปหาหอนอกอยู่อะค่ะดันไปเจอหอหอหนึ่งที่แบบติดป้ายประกาศอยู่ตรงหน้าร้านกาแฟหน้าคณะพอดีตอนนั้นก็เลยแบบติดต่อไปเลยแล้วก็รู้ว่าเจ้าของหอเนี่ยเป็นอาจารย์มหาลัยด้วยขอนัดดูวันนั้นเลยพอไปดูหอทีเนี้ยฟิลชอบมากเพราะว่าใกล้มาก
ครับ อ๋อ เพราะว่า
มันใกล้แล้วมันถูก
โอ้โหไอ้คำว่าถูกอีกแล้วไอ้ทางคนชิบหายไปเยอะเลยนะเนี่ยกับคำว่าหอพักเนี่ย
ใช่มันทำเลดีมากแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยตัดสินใจว่าอาจารย์หนูเอาที่นี่เลยนะแล้วหนูวางเงินมัดจำเลยแล้วทีนี้ตอนนั้นยังไม่ได้เลือกห้องนะคะแต่อาจารย์เขาก็บอกว่าพวกเนี้ยเนี่ยเต็มตลอดเลยนะหนูอ่ะรีบวางมัดจำมาดีแล้วเพราะว่าห้องมีจำนวนน้อยก็เลยหนูโชคดีมากที่หนูวางก่อนแล้วเสร็จแล้วทีนี้วันที่เราขนของย้ายหออะค่ะหนูดันมาเข้าหอเช้าเกินไปประมาณตีสี่ตีห้าหนูก็เหมารถแดงมาส่งของที่หน้าหอ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพูดว่ารถแดงปุ๊บกูรู้เลยจังหวัดไหน
มันมีหลายรถแดงพี่มีหลายจังหวะ
อ่าโอเคโอเค
คุณลุงที่ขับรถแดงอะค่ะตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าหนูอยู่หอไหนจนเขามาถึงหน้าหอแล้วค่ะเขาก็พูดว่าอ้าวหนูอยู่หอนี้เหรอลูกหนูก็เลยแบบอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะทำไมเหรอคะลุงก็อ๋อไม่มีอะไรถ้างั้นขนของลงเลยเนาะเขาก็ขนของลงให้หนูเสร็จแล้วเขาก็ถอยหลังรถออกไปเลยหนูก็เลยแบบว่าเหมือนเขาทิ้งหนูไว้กลางทางอะตอนนั้นหนูก็จือแล้วอะ
ครับ อ๋อคือจู่ๆเขารีบเอาของเราลงเลยแล้วก็แบบไปเลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะก็เหมือนเทกระจาดไว้หน้าหอเลยแล้วก็ถอยหลังรถออกไปเลยพอหนูขออธิบายเป็นลักษณะหอคร่าวๆนะคะในหอน่ะจะเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์ต่อๆกันนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด4ชั้นแล้วข้างหน้าจะเป็นประตูคีย์การ์ดแล้วก็จะมีเหมือนห้องนอนห้องหนึ่งอะค่ะที่อยู่ติดกับประตูคีย์การ์ดซึ่งก็จะมีหน้าต่างใกล้ๆกันมันเช้ามากพี่
ครับ
หนูก็เลยวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนก็คือระหว่างคุยอ่ะก็
อ่าฮะ
pan กล้องไปว่าเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่คุยเพื่อนก็ทักขึ้นมาว่าเออมึงข้างหลังมึงอ่ะก็มีคนเปิดม่านมาดูนะมึงไม่บอกเขาอ่ะว่าเนี่ยมึงมาอยู่หอให้เขาเปิดห้องให้จะได้รีบพักประมาณนี้
พี่ขอเรียบเรียงนิดนึงคือเหมือนกับว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าหอแต่เราอยู่หน้าหอแล้วเรารู้สึกว่ามันเช้าเกินไปถูกไหม
ใช่ค่ะมันเช้าเกินไป
แล้วเราก็เลย call กับเพื่อนแล้วเราก็ pan กล้องไปรอบๆแล้วปรากฏว่าไอ้ช็อตที่ pan เนี่ยมันไปเจอคนโผล่มาจากห้องห้องหนึ่งถูกไหม
ค่ะใช่เขาเปิดผ้าม่านมาดู
ไอ้ห้องนั้นคือห้องที่ติดกับประตูคีย์การ์ดป่ะหรือไม่ใช่
ใช่ค่ะห้องนั้นคือห้องที่ติดกับประตูคีย์การ์ดจังหวะนั้นหนูก็เลยหันหลังไปเลยแล้วก็เห็นว่ามันไม่มีคนแล้วม่านมันก็ปิดอยู่
เอ้า
หนูก็เลยบอกว่าเออหนูไม่เห็นนะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีจริงๆแต่เขาปิดไปเมื่อกี้นี้หนูก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นเป็นเด็กในหอละมั้งเขาคงไม่กล้ามาเปิดหรอกเช้าขนาดนี้ก็เลยปัดไปเรื่องนี้จนถึงเวลาเช้าอะค่ะจนถึงเวลานัดเข้าหอแม่บ้านเขาก็มาเปิดห้องให้เราก็เลยถามว่าแม่บ้านคะห้องไหนว่างบ้างแม่บ้านก็เลยบอกว่าว่างทุกห้องเลยหนูอยากได้ห้องไหนหนูเลือกเอาเลย
อ้าวแล้วเราได้ถามไหมว่าแบบมีใครอยู่ไหมแล้วห้องที่ติดอยู่กับคีย์การ์ดอะมีคนหรือเปล่าเราได้ถามไหม
ตอนนั้นไม่ได้ถามแต่หนูตัดสินใจเปิดห้องนั้นเลยเป็นห้องแรก
อ้าวแล้วเปิดมาเป็นไง
ห้องว่างมีแต่เตียง
อ้าว
แล้วแม่บ้านก็พูดกับหนูด้วยนะว่าหนูอยู่ห้องนี้ได้นะเพราะว่ามันว่าง
โอ้โห
เราคิดว่าเราเจอแล้วไงเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเราก็เลยปิดห้องแล้วก็ไปสำรวจห้องอื่นต่อพอตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ชั้น3แล้วอะค่ะก็เลยได้เก็บข้าวเก็บของขึ้นไปบนห้องหลังจากเก็บข้าวเก็บของขึ้นไปแล้วอะเราก็ต้องเช็คน้ำเช็คไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมคะก่อนที่แม่บ้านจะกลับพอหนูเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหนูก็เลยปิดห้องแล้วก็หลับไปเลยตอนนั้นด้วยความที่เราอะเหนื่อยด้วยเดินทางไกลตื่นขึ้นมาอีกทีตอน4 โมงเย็นค่ะก๊อกน้ำตรงอ่างล้างหน้าเปิดน้ำท่วมห้องเลย
เดี๋ยวก่อนเราหลับไม่ได้เปิด
ใช่ค่ะหนูย้ำนะคะว่าหนูเช็คน้ำเช็คไฟเเรียบร้อยแล้วพอน้ำท่วมห้องทีนี้หนูก็ต้องจัดการทำความสะอาดทั้งหมดเรียบร้อยให้มันเสร็จเพราะว่ามันจะค่ำแล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บประมาณ2 ทุ่มกว่าๆหนูก็เลยโทรหาแม่แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะให้แม่ฟังตั้งแต่เรามาเลยว่าเราเจออะไรบ้างอะไรบ้างในตอนแรกแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะก็บอกว่าเออใจเย็นๆมันอาจจะสุดวิสัยก็ได้เราก็เลยแบบว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกแล้วสักพักหนึ่งแม่ก็ถามว่าอ้าวแล้วแกอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมคนคุยเยอะจังเลยไม่ได้อยู่ห้องเหรอมันมืดแล้วนะ
อืม ฮะ
เออหนูอยู่ในห้องแม่เมื่อกี้ก็บอกว่าอยู่ในห้องแล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงคนคุยกันเยอะแยะเลยหนูก็เลยตัดบทไปเลยบอกว่าดู YouTube อยู่มั้งหนูก็เลยบอกเสียงใน YouTube แหละหนูก็เลยบอกแม่ประมาณนี้พอคุยไปสักพักหนึ่งอะค่ะแม่ก็เงียบไปอีกทีนี้เริ่มหวั่นแล้วเออแม่ก็พูดว่าหนูถ้ามีคนมาเคาะประตูอะอย่าเปิดนะแม่พูดอย่างนี้
เดี๋ยวทำไมอยู่ดีแม่พูดขึ้นมาอย่างนั้นน่ะคือแม่เรามีเซนส์เหรอ
หนูคิดว่าแม่น่าจะมีเซนส์นะคะเพราะว่าแม่จะเป็นคนแบบทักอะไรแบบเนี้ยกับหนูบ่อยๆถ้าเกิดว่ามันอันตรายเกินไปแล้วคือหลังจากนั้นก็มีคนมาเคาะประตูจริงๆเราก็ตกใจ
ตกใจแต่เรา
แม่เราก็ได้ยิน
ก็ต้องไปดูดิคือสุดท้ายอะหอพักอะมันมีตาแมวเราก็ส่องได้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะหนูก็ตัดสินใจไปดูตาแมวแหละค่ะพี่ <chuckles> แต่ว่าพอดูตาแมวแล้วอะหน้าห้องมันไม่มีใครอะค่ะคือหนูก็ส่องไม่กล้าออกไปข้างนอกนะคะกลัวมากก็ส่องตาแมวไปสักพักไฟชั้นสองก็ดับดับขึ้นมาจนถึงชั้นสาม
ดับไล่ๆขึ้นมาหรือตอนเราส่อง่ตาแมวแล้วดับพึบหมดเลย
ใช ส่องตาแมวไปสักพักแล้วคิดว่ามันไม่มีคนอะค่ะพี่แล้วอยู่ดีๆมันก็ดับ
ไฟอัตโนมัติหรือเปล่า
อันนั้นอาจจะใช่นะต้องคิดอีกทีหนึ่ง <chuckles> เราก็คิดในทางที่คิดดีเอาไว้เนาะพอมันดับมาถึงหน้าห้องอะค่ะหนูก็เลยแบบว่าอยู่คนเดียวอะค่ะพี่ก็กลัวแล้วก็เลยแบบว่าคิดว่าแบบเราจะไม่ไปส่องตาแมวอีกแล้วจนได้ยินเสียงเคาะอีกรอบหนึ่งแม่ก็พูดขึ้นมาว่าอย่าพูดอะไรนะอยู่เงียบๆไว้แม่พูดประมาณนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคเราจะไม่พูดแต่เรากดดันมากเลยพี่ตอนนั้นอยู่คนเดียวอะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยส่องตาแมวไปอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่า โอ้ใจดีสู้เสือด้วย
มันไม่ไหวพี่ตอนนั้นหนูว่าพี่ถ้าเป็นพี่พี่ก็ทำแล้วทีนี้พอส่องตาแมวไปอีกรอบหนึ่งอะหนูก็เห็นแล้วว่าห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะมันค่อยๆเหมือนได้ยินเสียงบิดปักบิดกลอนประตูอะค่ะพี่แบบเสียงแกรกแล้วก็สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคือประตูอะเปิดต่อหน้าต่อตาเราที่เราส่องไปเลยอะมันก็ค่อยๆเปิดหนูรู้แล้วว่ามันไม่ปลอดภัยอะพื้นที่ตรงนั้นก็เลยตัดสินใจแบบคุมโปงนอนเลย
เออ เอ้ยคือตอนประตูเปิดออกมาคือค่อยๆเปิดหรือเปิดพึบเดียวหรือเราเห็นอะไรหลังประตูไหมหรือยังไง
คือหนูอะไม่เห็นอะไรหลังประตูแต่หนูมั่นใจนะว่าไม่มีคนขึ้นตึกมาแน่เพราะว่าเสียงคีย์การ์ดอะมันดังมากก่อนเปิดคีย์การ์ดมันจะได้ยินเสียงตี๊ดแล้วก็ปึกอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ยินเสียงคนขึ้นมาในตึกแล้วประตูอะมันค่อยๆเปิดออกจนสุดเลยนะเปิดออกจนสุดเลยหนูเห็นตรงนั้นอยู่ตรงตาแมวอยู่แล้วอะที่หนูส่องอยู่อะคือตอนนั้นหนูไม่เห็นนะคะนอกจากประตูเปิดหนูก็โอเคทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นนอน
มันอาจจะเป็นคนเปิดมาก็ได้
แต่ตอนนั้นเราไม่ทำอะไรแล้วไงเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเราก็เลยต้องนอนในพื้นที่ของเราแล้วแล้วทีนี้พอวันแรกผ่านไปตอนเช้าหนูก็เปิดประตูมาเพื่อที่จะพิสูจน์ห้องตรงข้ามว่ามันเปิดจริงหรือเปล่าแบบเมื่อคืนน่ะที่เราเห็นน่ะสรุปคือมันเปิดด้วยความกลัวหนูก็เลยต้องรีบวิ่งไปปิดประตูแล้วก็ออกจากตึกนั้นเลยไปอยู่ที่มหาลัยเลย
คือมันยังเปิดคาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอ
ใช่ค่ะยังเปิดคาทิ้งเอาไว้อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
อุ้ยแต่เราออกมาจากห้องอะออกมาปุ๊บยังไงเราก็ต้องประจันหน้ากับห้องตรงข้ามไหมอะ
ใช่ค่ะ
เราไม่แบบแอบมองหรืออะไรเหรอสัญชาตญาณมนุษย์อะต่อให้เรากลัวมันก็ต้องแบบแอบสงสัยอะ
ใช่คือใจหนึ่งอ่ะพี่เราอยู่ห้องตรงข้ามหนูสามารถที่จะหนีได้มันมีที่ที่หนูสามารถที่จะหนีได้แต่หนูก็กลัวความปลอดภัยไงหนูก็เลยต้องรีบไปปิดห้องตรงข้ามก่อนที่จะวิ่งลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวพี่กำลังงงคือเราไงนะสมมุติคือเราออกจากห้องเราปุ๊บแล้วเราก็เอามืออะไปดันประตูห้องตรงข้ามปุ๊บแล้วก็วิ่งออกไปเลยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มึงใจถึงเกินห้องก็ไม่ใช่ห้องตัวเองเพื่ออาจจะมีคนอยู่ก็ได้
พี่มันเปิดประตูจนสุดเลยนะถ้ามีคนอยู่อ่ะอยู่ห้องตรงข้ามต้องเห็นตั้งแต่เราอยู่หน้าห้องแล้วคือหนูเห็นสภาพห้องตรงข้ามแล้วว่ามีเตียงมีโต๊ะมีอะไรแต่ห้องว่างไม่มีคน
อุ้ย อ๋อคือเห็นเข้าไปในห้องเลยเหรอ
เห็นเข้าไปในห้องเลยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องรีบปิดประตูให้เร็วที่สุดแล้วเราก็ต้องรีบออกจากตึกให้เร็วที่สุดพอหลังจากวันนั้นตอนเย็นทำกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วหนูก็กลับมาที่หอเหมือนเดิมคืนที่สองตอน3 ทุ่มอะทุกอย่างก็เหมือนเดิมคือมีไฟดับแต่รอบเนี้ยไม่มีคนมาเคาะประตูห้องหนูแหละแต่ว่าไฟดับตอน2 ทุ่ม3 ทุ่มหนูก็รู้แล้วว่าไฟดับช่วงนี้แต่ว่าไอ้ห้องที่หนูปิดไว้อะมันก็เปิดตอน3 ทุ่มเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ
ใช่ หนูสังเกตวันที่สองแล้วนะ คือหนูก็กลัวนะ แต่ว่าหนูก็อยากรู้ไงว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
เออ
เวลาเดิมหนูก็เลยไปส่องตาแมวอีกรอบหนึ่ง เขาก็เปิดเหมือนเดิม หนูก็เลยโอเค วันนี้หนูจะไม่ยุ่ง หนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูจะนอนเลย เพื่อพรุ่งนี้อะเช้าแล้วหนูก็จะได้รีบออกจากที่นี่ไปอีกไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่อะค่ะ จนหนูหลับไปสักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาอีกทีอะห้องไฟดับทั้งหมดเลย หนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
แล้วก็เลยคว้าโทรศัพท์ตัวเองดูนาฬิกาตี 4:13อะค่ะ ตอนนั้นจำได้แม่นเลย
อืม
พอมองนาฬิกาไปปุ๊บก็เลยแบบจะยันตัวเองขึ้นอะค่ะเผอิญหางตาดันไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ตรงแบบปลายเตียงอะขนลุกเลยตอนนี้ก็ขนลุกอยู่คือหนูอะเห็นสภาพอย่างนั้นหนูก็ตกใจหนูก็รีบฟุบลงไปฟุบลงไปคุมโปงเหมือนเดิมอะค่ะใจนึงอะคนหรือผีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะมั่นใจว่าเราล็อกห้องแล้วอะไรแล้วอะแล้วเขาจะเข้ามาทางไหนอะ
ภาพที่เราเห็นว่าเป็นคนอะเห็นเป็นเงาหรือเห็น detail ชัดเจน
หนูไม่เห็นหน้าแต่ว่าหนูอะเห็น detail ว่าเขาอะผมฟูแล้วก็ไม่ใส่เสื้อเพราะว่ามันมีแสงจากผ้าม่านจากประตูผ้าม่าน
อืม ผู้ชายใช่ไหม
เป็นผู้ชายร่างใหญ่มาก
อ๋อ อุ้ย
ยืนอยู่แล้วหันมาไม่มีความรู้สึกแบบเหมือนหันมาทางหนูแล้วรอหนูตื่นอยู่หรืออะไรสักอย่างหนูฟุบลงไปแล้วอะตอนนั้นคุมโปงแล้วหลับตาปี๋เลยทิ้งเวลานานมากคิดว่าแบบจะสวดมนต์ก็สวดไม่ได้แล้วตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกแล้วก็เลยแบบว่าทิ้งปล่อยเวลาให้มันนานอะค่ะจนคิดว่าปลอดภัยแล้วมันนานเกินไปแล้วก็เลยลองหลีตาขึ้นมาดูทีนี้หนูหลีตาขึ้นมาดูอะเขามูฟจากปลายเตียงอะมาอยู่ตรงข้างหน้าหนูอะพี่ที่อยู่ข้างๆเตียงอะหนูนอนตะแคงแล้วทีเนี้ยในระหว่างหลีตาเหมือนเขารู้ว่าหนูกำลังจะลืมตาเขาก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้ๆหน้าหนูอะ แล้วคือตอนนั้นร้องจะร้องไห้แล้วอะหนูทำอะไรไม่ได้หนูเกร็งหนูตัวเย็นไปหมดแล้วอะหนูจะช็อกตอนนั้นแล้วอะหนูก็เลยตัดสินใจแบบหลับตาแล้วก็รอมันอีกไม่กี่ชั่วโมงมันจะ6 โมง7 โมงเช้าแล้วอะเราต้องรอให้มันเช้าก่อนจนตอนเช้าตื่นไม่ทำอะไรหนูรีบเก็บข้าวเก็บของอะไรที่หนูพอใช้ได้แล้วก็รีบไปอยู่คณะเลยแต่ประตูห้องที่อยู่ตรงข้ามหนูก็ไม่ลืมไปปิดมันนะหนูก็วิ่งไปปิดมันเหมือนเดิมเพราะหนูกลัวว่าถ้าหนูกลับมาแล้วมันเปิดอยู่อะแล้วมันจะมีอะไรออกมาหรือเปล่าอะหนูกลัวอย่างนั้นไง
ก็ยัง โอ้โฮ คือตอนเนี้ยไม่ได้คิดว่าเป็นคนแล้ว
ใช่หนูคิดว่าไม่มีอะไรเป็นคนแล้วอะอยู่ในตึกอะ
แล้วหลังจากเจอเหตุการณ์เนี้ยทำไมเราไม่โทรถามเจ้าของตึกหรืออะไรยังไงอะ
ตอนนั้นน่ะค่ะหนูโทรถามเจ้าของตึกแล้วเขาไม่บอกเขาก็พูดว่ามันไม่มีอะไรนะเขาพูดประมาณนี้แล้วหนูก็ถามเขาว่าเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาอยู่ตึกเพราะว่าไหนตอนแรกบอกว่าทั้งตึกอะเต็มทุกห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดเทอมก็มีคนมาอยู่เขาก็บอกว่ารออีกหน่อยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาแต่ว่าหนูอะอยู่จนหมดเทอมน่ะค่ะพี่
อืมๆๆ โอ้โฮ
ไม่มีใครมาอยู่ตึกกับหนูเลยสักคน
เฮ้ยแล้วเราก็ยังทนอยู่อีกนะ
หนูต้องเอาเงินประกันพี่
โอ้โฮเอ๊ยเออๆเข้าใจๆๆ
คือหลังจากนั้นน่ะค่ะมันเริ่มที่จะไม่กลัวแล้วอะค่ะหนูก็เลยแบบว่าเป็นกิจวัตรเลยว่าโอเคหนูรู้แล้วเวลาที่เขาจะเปิดประตูอะไรยังไงอะค่ะหนูก็ใช้ชีวิตแบบวน
เดี๋ยวก่อนนะ
loop อย่างเงี้ยจนหมด
หนูกำลังจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเจอเหตุการณ์ยังไงก็เจอแบบนั้นทุกวันเลยตั้งแต่ประตูเปิดยันผู้ชายมาอยู่ริมเตียงอย่างเงี้ยนะ
ผู้ชายมาอยู่ริมเตียงอะค่ะคือมีช่วงหนึ่งแม่มาเยี่ยมแล้วแม่เอายันต์ไปแปะไว้ตรงประตูทางเข้าหน้าห้องหนูหลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้เจอผู้ชายคนนี้อีกเลยเรื่องราวภายนอกตึกยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
เออแปลกว่ะ
ก็คือพอออกมาแล้วไม่เข้าไปที่นั่นอีกเลย
แล้วเราได้ไปหาประวัติอะไรเพิ่มเติมไหมแบบไปถามหรือหาอะไรสักอย่างบางทีเราก็ต้องอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับหอนี้ไหมอะ
ช่วงนั้นหนูก็ไปสอบถามคนที่เขาขายกับข้าวอยู่ใกล้ๆหออะค่ะแต่เขาก็บอกว่าหอเนี้ยมันไม่มีศาลพระภูมิแล้วก็ไม่มีคนมาอยู่นานแล้ว
เออ อ้าว
ใช่ค่ะเขาบอกไม่มีคนมาอยู่นานแล้วเขายังตกใจเลยที่หนูเข้าไปอยู่ในนั้นว่าแบบทำไมหนูเข้าไปอยู่คนเดียวในตึกนั้น
อุ๊ย เราได้ถามเขาไหมเรื่องแบบว่าไฟเปิดปิดเองนี่เป็นฝีมือของแม่บ้านหรือมีใครเข้ามาอะไรยังไงไหม
ก็คือตั้งแต่วันแรกที่หนูเข้าไปอะค่ะหนูเจอแม่บ้านครั้งเดียวหลังจากนั้นไม่มีใครมาดูแลตึกเลยค่ะพี่
อุ๊ย
หนูยังต้องกวาดลานหน้าตึกเองเลยอะหาไม้กวาดมากวาดลานหน้าตึกเองเพราะว่าใบมงใบไม้อะไรมันเต็มหน้าตึกเลยไม่มีใครมาดูแลเลยส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรก็คือโอนให้เขาทุกเดือนโดยที่แบบเขาไม่มาดูเราเลย
สรุปเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่ว่านานมากแล้วไม่มีใครมาเช่าหอนี้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะแต่รอบข้างนี่คือหอเต็มหมดเลยนะคะแล้วคนก็เยอะแถบนั้นด้วยมีแค่หอนี้หอเดียว
เฮ้ยทำไมอ่ะเราก็ไม่ได้หาความจริงต่ออย่างนี้เหรอหรือแบบได้ถามเพื่อนถามรุ่นพี่เกี่ยวกับหอนี้ไหม
เคยถามค่ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นที่ซอยเขาบอกอย่างนี้ว่าซอยนั้นน่ะมันเปี่ยวแล้วมันมีคนแบบเหมือนโดนแบบโดนจี้โดนอะไรอย่างเงี้ยเยอะตอนเนี้ยมันนานแล้วอะค่ะพี่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับตึกหนูก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเกี่ยวข้องหรือว่าด้วยเหตุผลว่าหนูไม่ได้อยู่ตึกนั้นตึกนั้นไม่ได้ถูกใช้มานานเลยมีอะไรเข้าไปอยู่แทนหรือเปล่า
คนเล่ร่อนเป็นไปได้ไหม
ไม่น่าค่ะเพราะว่าตึกนั้นระบบป้องกันเขาดีดีอยู่เป็นตึกที่ปิดเลยไม่สามารถที่จะแบบปีนขึ้นไปหรือว่าอะไรได้แล้วสภาพตึกคือไม่ได้สกปรกนะคะข้างในเฟอร์นิเจอร์อะไรคือใหม่หมดทุกอย่างแต่แค่ไม่มีคนมาดูแลเฉยๆก็จะมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยสภาพฝุ่นสภาพอะไรคือไม่ได้ถูกเข้ามาดูแลนานมาก
อืม อืม ปัจจุบันเรายังเคยผ่านหรือเคยเจออะไรอยู่ไหม
ยังผ่านไปดูอยู่ค่ะพี่
เป็นไงบ้างอะ
ตอนนี้คือหอนั้นไม่ใช่หอพักแล้วแต่เป็นห้องพักให้เช่ารายวันราคาถูกด้วยถูกมาก
เหรอเปิดให้พักแล้วยังมีคนเข้าไปไหมเนี่ย
ก็คือไม่มีเหมือนเดิมแต่ว่าเปิดตลอดแบบมีป้ายแปะไว้หน้าตึกว่าเปิดให้เช่ารายวันติดต่อเบอร์นี้นี่นี่แต่คือก็ไม่มีใครมาเฝ้าไม่มีใครมาดูแล
โอ้ แปลกแปลกแปลกพี่ว่ามันถ้าเกิดถึงขนาดไม่มีคนมาเข้ามันน่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆมากกว่านี้
อันนี้คือหนูอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ว่ามันถูกเล่าจากคุณป้าที่เขาขายอาหารอยู่ใกล้ๆอะค่ะเขาบอกว่า
ว่า
พื้นที่ตรงนั้นน่ะเคยมีตึกนั้นอะค่ะเหมือนมันเป็นตึกที่มันมีมูลค่าสูงมากแล้วครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของอะค่ะเขามีปัญหาเรื่องแบ่งพื้นที่กันแล้วเจ้าของมรดกหรือว่าเป็นอาวุโสที่อยู่ในตระกูลนะคะเขารับไม่ได้การที่แบบต้องมาทะเลาะกันเขาก็เลยฆ่าตัวตายในตึกนี้เลยเหมือนกับประมาณว่าฉันจะอยู่ตรงเนี้ยฉันจะเป็นเจ้าของตึกเนี้ยแหละเธอทุกคนก็ไม่ต้องได้อะไรทั้งสิ้นตึกนี้ก็ไม่ต้องถูกใช้
เฮ้ยสงสัยเรื่องผีผู้ชายอยู่เลยอะเราก็ไม่ได้คำตอบถูกไหมว่าเขาคือใคร
ใช่ค่ะ
อืมถามเราส่วนตัวเราเชื่อเรื่องผีไหม
ถ้าเป็นหนูอ่ะหนูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งด้วยสภาวะแวดล้อมมันทำให้เราคิดอีกส่วนหนึ่งคือเขาอาจจะมาจริงๆก็ได้แต่เราก็ไม่ลบหลู่ไง
พี่ถามเราตรงๆเคยเจอจังๆสักรอบหนึ่งว่าแบบรุนแรงที่สุดน่ากลัวที่สุดอะ
อันนั้นตอน5 ขวบ
เกิดอะไรขึ้น
คือหนูอะไปพักอยู่บ้านน้า นะเป็นบ้านชั้นเดียวกำลังคุยกับคนในตระกูลอยู่ค่ะเยอะๆแล้วทีเนี้ยหนูก็ไปเปิดผ้าม่านตอนนั้น5 ขวบเด็กมากแล้วก็ไปแบบเห็นหน้าคนอะค่ะเหมือนลูกพี่ลูกน้องตัวเขียวๆเลยแบบเรืองแสงเลยอะค่ะพี่
อุ้ย
เขาหน้าเขาชิดกับหน้าต่างเลย
เดี๋ยวเราทำไมอยู่ดีเราเห็นอย่างนั้นน่ะคือยังไง
คือตอนนั้นหนูไม่รู้เหตุผลแต่ด้วยความหนูคิดว่าด้วยความเป็นเด็กอะค่ะมันอาจจะวิ่งวนไปเรื่อยในบ้าน
เราเห็นอะไรนะพี่ยังงงเลยทำไมอยู่ดีเราเห็นคือเห็นญาติคือเป็นคนหรือเป็นรูปอะไรยังไงพี่งง
คือญาติเนี่ยหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ว่าหนูรู้ว่าเขาต้องไม่ใช่คนแน่ๆเพราะว่าเป็นแบบตัวเรืองๆแสงๆเขียวๆอะค่ะพี่แล้วญาติทุกคนอะอยู่ในบ้านหมดทุกคนอยู่ตรงที่ที่เรากำลังคุยกันอยู่ทุกคนหนูก็นั่งตักคุณตาอยู่แล้วทีนี้พอหนูเห็นปุ๊บหนูก็รีบปิดผ้าม่านแล้วก็วิ่งไปหาคุณตาแล้วก็ชี้ไปที่ผ้าม่านว่าผีคือตอนนั้นเด็กมาก5 ขวบว่าผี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 อยู่อย่างเงี้ยตาก็บอกว่าไหนผีตาก็ไปเปิดผ้าม่านไม่เจออะไรแล้ว
เพราะแต่ตอนแรกเราเห็นเป็นตัวเขียวๆเลยใช่ปะ
ใช่หนูจำหน้าเขาได้นะหน้าเขาเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ยังมีชีวิตอยู่อะค่ะแล้วก็หน้าเหมือนแม่ตัวเองตอนยังสาว
อู้แต่5 ขวบเรายังจำได้เหรอวิจำไม่ได้เลยนะ
ๆคือมันติดตามากพี่หนูจำหน้าคนนั้นได้แม่นเลย ว่าเขาต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่หน้าเหมือนแม่แล้วก็หน้าเหมือนลูกพี่ลูกน้องหนูมาก
อืม
ตอนที่แม่ยังสาวๆอะค่ะแล้วตอนนั้นหนูไม่เคยเห็นหน้าแม่ตอนสาวๆค่ะหนูเพิ่งมาเห็นรูปตอนแม่เพิ่งรับราชการใหม่ๆเขาจะเป็นรูปขาวดำสมัยก่อนอะหนูก็เห็นหน้าแม่ตอนนั้นที่ยังสาวๆอยู่หน้าแม่อะเหมือนกับหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยหลายปีแล้วที่หนูเพิ่งมาเห็นรูปแม่อะค่ะ
ไม่แปลกว่ะเฮ้ยนี่แปลกอันเนี้ยพี่เชื่อหนึ่งอย่างว่าส่วนใหญ่เด็กที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเห็นบ่อยอ่ะเด็กเขาบอกเป็นแก้วที่สะอาดจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายส่วนใหญ่เด็กเขาจะไม่มีความทรงจำตอนเด็กเหลืออยู่เลยนะหลัง7 ขวบก่อน7 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนตัวพี่ก็จำไม่ได้นะ
ใช่หนูก็จำเรื่องอื่นไม่ได้แต่เรื่องเนี้ยคือหนูจำได้แม่นเลยเพราะว่าตาหนูอ่ะคือไม่มีใครเชื่อหนูสักคนตาหนูอ่ะเป็นคนแบบลากหนูออกไปตรงหน้าต่างตรงนั้นเลยว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย5 ขวบเราอธิบายอะไรไม่ได้แล้วอ่ะแล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไรอ่ะแต่ตอนที่เราเห็นตอนนั้นอ่ะคือเราประจันหน้ากับเขาแค่แบบมุ้งลวดอ่ะมุ้งลวดกั้นอยู่เฉยๆอ่ะตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะก็กลัวกลัวแล้วก็วิ่งไปกระโดดกอดตาเลย
ทำไมเรื่องนี้น่ากลัวเรื่องที่มึงเล่าเต็มมากเลยวะคือคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆนึงนะผมรู้สึกว่าน้องหายใจแรงมากคิดว่าน้องเขาน่าจะตื่นเต้นแหละฮะแต่โดยส่วนตัวผมว่าผมรู้สึกว่าเรื่องที่น้องเขาเล่ามาผมว่ามันน่าจะมี detail อะไรลึกกว่านี้อีกอะแล้วผมรู้สึกว่าถ้าน้องเขาลดความตื่นเต้นได้นิดนึงผมว่าอาจจะเล่าได้สนุกกว่านี้แต่ถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์ที่น้องเขาเจอมาเนี่ยผมว่าอยู่ไม่ได้อะคุณผู้ชมอยู่ได้ไงว่าต่อให้เงินประกันมันเสียดายก็แต่เจอเหตุการณ์ทุกคืนอยู่คนเดียวในตึกอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จริงๆผมเคยเจอเหตุการณ์ที่เคยไปค้างหอเพื่อนแล้วเจออะไรแปลกๆเงี้ยผมอยู่ไม่ได้ว่ะเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ละคนเคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆตอนอยู่หอพักหรือตอนเรียนมหาลัยหรือตอนเรียนประถมมัธยมที่เคยอยู่คนเดียวแล้วไปเช่าหรือเปล่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงหรือเคยเจอประสบการณ์แบบไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผมหน่อยละกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องผีประสบการณ์เลยก็ได้ที่คิดว่าแบบมันน่ากลัวอยากจะแชร์ให้ฟังสามารถส่งชื่อเรื่องเรื่องย่อแล้วก็ที่อยู่ติดต่อครับเป็น ID Line นะมาได้ที่เมลด้านล่างนี้นะครับสำหรับเล่าเรื่องผีโดยเฉพาะเลยนะครับผมว่าถ้าใครเขียนมาแล้วน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทักติดต่อกลับไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทสกันฮะว่าคุณสามารถเล่าออกรายการได้หรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ไว้ในเพียงเท่านี้ในการเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นใครใครจะเป็นผู้โชคดีรอติดตามกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปู